ผมกำลังพูดถึงตระกูลตระกูลหนึ่งที่ ร่ำรวยที่สุดในโลกตัวจริงเลยล่ะ เป็นตระกูลเก่าแก่ นะครับ แล้วก็น้อยคนมาก ที่จะรู้จักหรือว่าเคยได้ยินชื่อของตระกูลตระกูลนี้ เขาทำตัวเป็นคนที่โลโปรไฟล์แต่ว่า เขาเนี่ยนะครับตระกูลนี้เนี่ย เป็นผู้วางรากฐานระบบการเงินในยุโรป แล้วก็ร่ำรวยสุดๆขณะที่สามารถปล่อยกู้ราชวงศ์ปล่อยกู้ให้กับรัฐบาลของประเทศต่างๆได้ และที่สำคัญคือไม่เคยเปิดเผยมูลค่าทรัพย์สินที่มีทั้งหมด The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยเจตนนคร สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมนะครับเจตนนครนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่า เกี่ยวกับมหาเศรษฐีของโลกครับ คุณคิดไหมครับ ว่าใครเนี่ย จะเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกตอนนี้ หรือตระกูลที่รวยที่สุดในโลกตอนนี้ก็ได้ นะครับ หลายคนก็คงจะคิดว่าอีลอน มัสก์ไง นะครับเขาเพิ่งถูกจัดอันดับเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลก นะเทสลาเขาเนี่ย ราคาหุ้นพุ่งพรวดเลยเขามีทรัพย์สินตั้ง สามจุดสี่ แสนล้านดอลลาร์ บ้างก็ว่า แหมถ้าจะให้รวยยั่งยืนเนี่ยต้องเป็นเจฟ เบโซสหรือเปล่า หรือจะเป็นเบอร์นาร์ดอาร์โน หรือว่าจะเป็น บิลเกตส์ ใครกันนะ นะฮะใครกันนะที่จะรวยที่สุดในโลกแบบ ยั่งยืนยาวนาน เอาเข้าจริงๆนะครับ ผมกำลังพูดถึงตระกูลตระกูลหนึ่งที่ ร่ำรวยที่สุดในโลกตัวจริงเลยล่ะ ซึ่งตระกูลนี้ต้องบอกว่า เป็นตระกูลเก่าแก่ นะครับแล้วก็น้อยคนมาก ที่จะรู้จักหรือว่าเคยได้ยินชื่อของตระกูลตระกูลนี้ นะครับเพราะว่า เขาทำตัว เป็นคนที่โลโปรไฟล์ แต่ว่า เขาเนี่ยนะครับตระกูลนี้เนี่ย เป็นผู้วางรากฐานระบบการเงินในยุโรป แล้วก็ร่ำรวยสุดๆขณะที่สามารถปล่อยกู้ราชวงศ์ ปล่อยกู้ให้กับรัฐบาลของประเทศต่างๆได้ และที่สำคัญคือไม่เคยเปิดเผยมูลค่าทรัพย์สินที่มีทั้งหมด เรากำลังพูดถึงตระกูล Rothschild ครับ ซึ่งตระกูล Rothschild เนี่ยนะครับเป็นตระกูลที่ไม่เคยเปิดเผย ความมั่งคั่งของตัวเองเลย แต่ก็มีคนพยายามบอกว่า เขาเนี่ยมีทรัพย์สินนะครับ อาจจะอยู่ประมาณสัก สามแสนล้านล้าน หรือ สองล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา นะครับหรืออาจจะถึงห้าร้อยล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา บางสำนักข่าวก็บอกมีหกสิบล้านล้านดอลลาร์ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วไม่ว่าจะมีเท่าไหร่เนี่ยเขาก็มีเงินมากกว่าคุณอีลอน มัสก์เป็นพันๆเท่าเลยนะ แล้วก็ว่ากันว่าเขาเนี่ย เป็นผู้ชักใย รัฐบาลในหลายประเทศ แล้วก็เศรษฐกิจของโลกเนี่ยอยู่เบื้องหลังมานานมากละ นะครับ น่าสนใจไหมครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เขาเป็นตระกูลที่ข้อมูลที่มีอยู่นั้นอาจจะไม่ได้ชัดเจน นะครับ ประเมินได้ แบบ ยากมากนะครับแต่ว่าเขามีธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์สถาบันการเงินเหมืองพลังงานนะครับฟาร์มปศุสัตว์ฟาร์มเกษตรนะครับมีความใกล้ชิดกับกลุ่ม ผู้นำประเทศต่างๆนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเขามีความร่ำรวยและก็มี connection ที่แบบว่า ต่อเนื่องแบบไม่มี ที่สิ้นสุด นะครับ สำหรับตระกูล Rothschild นั้นเป็นตระกูลชาวยิว นะครับอพยพนะครับ โดยเข้าไปอยู่ในเยอรมันตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งแน่นอนครับคนเยอรมันนั้นยังเกลียดคนยิวอยู่มากๆในช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็เลยถูกแบ่งพื้นที่นะครับชาวยิวเนี่ยออกไปอยู่กับ บรรดาตามสลัมเล็กๆตามกำแพงเมืองต่างๆนะครับ ก็คือหนึ่งตระกูลเนี่ยอาจจะต้องแออัดกันอยู่ถึงสามสิบคนต่อบ้านหนึ่งหลังที่เป็นบ้านที่มีห้องโถงเพียงห้องเดียวที่ทำทุกอย่างภายในห้องห้องนี้ เช่นเดียวกันกับบ้านตระกูล Rothschild นะครับที่เขาจะมีสัญลักษณ์ของบ้านนี้เป็นโล่สีแดง แขวนอยู่หน้าบ้าน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่า ตระกูลนี้บ้านนี้เนี่ย คือตระกูล Rothschild นะซึ่งตระกูล Rothschild เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันนะครับโล่สีแดงที่เขาพูดถึงเนี่ย ก็คือภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Rothschild หรือว่า Red Shield ในภาษาอังกฤษนั่นแหละ นะครับก็อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่ตระกูลนี้เกิดขึ้นหรือว่าเป็นที่รู้จักกันเกิดขึ้นนะครับ แต่จุดเปลี่ยนของตระกูลนี้ครับเกิดขึ้น ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เมื่อมีเด็กที่ชื่อเมเยอร์อัมเชล Rothschild ได้ลืมตาขึ้นมาดูโลกนะครับแล้วก็เติบโต กับคุณพ่อที่ ทำอาชีพธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตรา นะครับไมเออร์อาร์มเชล Rothschild นะครับ โดยที่คุณพ่อเนี่ยนะครับเป็นผู้จัดหาเหรียญสะสมให้กับเจ้าชายแห่งเฮสหรือ เจ้าชายวิลเลียมนะฮะหรือวินเฮมที่หนึ่ง ส่วนอาร์มเชลนั้นก็มีโอกาสฝึกงานในธนาคารเนี่ยตั้งแต่ตอนอายุ สิบสาม ปี ก็แน่นอนธนาคารของคนยิวแน่ๆนะครับเพราะว่าชาวยิวนั้นเก่งกาจเรื่องของตัวเลข เรื่องของการเงินมากๆนะครับทำให้เขามีความรู้เรื่องการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ เรื่องเงินตราและการค้านะครับมากๆนะครับหลังจากที่คุณพ่อเขาไม่ได้ดูแล การแลกเปลี่ยนการสะสมเงินเงินตราที่เหมือนงานศิลปะแล้วเมเยอร์ก็ได้สืบทอดต่อจากพ่อนะครับโดยที่ เขาเป็นคนจัดหาเหรียญให้กับเจ้าชายวินเฮมแห่งเฮสนะครับ ของประเทศเยอรมนีเนี่ยนะครับ ก็คือหาเหรียญที่ดีที่สุดไปให้เจ้าชายจนเจ้าชายเนี่ยให้ความไว้วางใจ แล้วก็แต่งตั้งให้เมเยอร์เนี่ยกลายเป็น trader ประจำตัวเป็นพ่อค้านะครับประจำตัวนั่นเองพ่อค้าหลวงนะครับ ตรงนี้เมเยอร์ก็เลยใช้สถานะของตัวเองเนี่ยต่อยอดทางธุรกิจ โดยการทำอะไรครับ ปล่อยเงินกู้ ทำไมถึงต้องปล่อยเงินกู้ นะครับ เนื่องจากคนยุโรปในสมัยก่อนเนี่ยนะครับมีความเคร่งครัดกับศาสนาคริสต์ค่อนข้างมากนะครับ ก็เลยมีความเชื่อว่าการปล่อยเงินกู้เนี่ยเป็นบาป และคู่แข่งของเขาเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่า คนในยุโรปกลัวบาปแต่ชาวยิวคนนี้บอกว่าไม่เป็นไร เงินเนี่ยคือพระเจ้าของเขาณเวลานั้นนะก็ประสบความสำเร็จมากครับ นะฮะเมเยอร์กลายเป็น ผู้ปล่อยกู้ ที่ขึ้นชื่อลือชาในยุโรปในช่วงเวลานั้น และในช่วงเวลาต่อมานะครับเมื่อเจ้าชายวิลเฮมที่หนึ่งเนี่ยนะครับชราภาพลง ท่านก็ได้มอบหมายนะครับทรัพย์สิน ให้เมเยอร์เนี่ย นำไป trader เอาไปดูแลเอาไปลงทุน นะครับตรงนี้เมเยอร์ก็ไม่สร้างความผิดหวังให้กับเจ้าชายวิลเฮมที่หนึ่งนะครับก็สามารถสร้างรายได้มหาศาลนะครับส่งต่อไปคืนแล้วก็ตัวเขาเองก็ได้สร้าง connection ได้มีความร่ำรวยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ประกอบธุรกิจต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเขาได้ แต่งตั้งเป็นอีกหลายตำแหน่งนะฮะอย่างตำแหน่งที่เขาดูแล ตัวการลงทุนนะครับให้กับเจ้าชายวิลเฮมที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า Court Agent นอกจากเจ้าชายวิลเฮมที่หนึ่งแล้วมาต่อที่เจ้าชายวิลเฮมที่เก้านะครับที่เป็นเจ้าผู้ครองรัฐแห่ง Hesse and Kassel นะครับก็คือได้รับแต่งตั้งเป็น Court Agent ดูแลการเงินให้กับ Elector แห่ง Hesse and Kassel ด้วยนะครับก็แหม สุดยอดอยู่แล้วนะครับอย่างนี้ก็สบายนะมีเงินหมุนเวียนเอาเงินไปต่อเงินนะครับเอาดอกเบี้ยเป็นกำไรนะครับแล้วก็ส่งคืนบางส่วนเป็นกำไรแล้วก็ส่งคืนให้กับผู้ที่ลงทุนนะฮะ แหมเทรดเงินนี่รวยแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นไม่นานครับด้วยความรุ่งเรืองในการทำธุรกิจของเขาเนี่ยเขาก็ได้ต่ออ่าได้ต่อยอดในการ จัดตั้งธนาคารแห่ง Rothschild ขึ้นที่เรียกว่า House of Rothschild นะครับขึ้นมาให้บริการนะครับในภาคพื้นยุโรปโดยที่ เขาได้ส่งกิจการเนี่ยขยายกิจการเนี่ยไปทั่วยุโรปผ่านลูกชายห้าคนของเขานะครับ คือพูดง่ายๆว่าสอนลูกให้รวย พอรวยปั๊บก็ส่งลูกไปในประเทศที่สำคัญสำคัญในยุโรปเพื่อขยายความยิ่งใหญ่ของธุรกิจออกไปด้วยโดยเมืองใหญ่ๆนะครับที่เขาออกไปเนี่ยก็จะมีลอนดอนนะครับมีปารีสนะครับมีแฟรงก์เฟิร์ตนะครับมีเวียนนาแล้วก็นาโปลี นะครับแหม ครบถ้วนนะฮะไปหลายๆประเทศมีทั้งอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันนะครับออสเตรียแล้วก็อิตาลีครบเลยนะครับก็เขาเป็นเจ้าหนี้ที่ ต้องบอกว่าพอฟังลูกหนี้แล้วหลายคนก็น่าสนใจนะครับ ผมยกตัวอย่างลูกหนี้เขาที่น่าสนใจเวลาที่เขาทำธนาคารนะครับ ก็จะมีรัฐบาลอังกฤษที่กู้กับเขาโดยที่กู้ไปทำสงครามนะครับที่วอเตอร์ลูนะสงครามนโปเลียนเนี่ยแหละนะฮะ มีรัฐบาลอังกฤษก็กู้อีกนะครับกู้ไปขุดคลองสุเอซนะครับแหมคลองที่ใหญ่ๆที่เชื่อมระหว่าง เชื่อมระหว่างยุโรปกับแอฟริกานะครับ ที่สหรัฐอเมริกาก็กู้ทองคำนะครับไปเสริมสภาพคล่องให้เกิดขึ้นกับประเทศของตัวเองนะครับ มีบราซิลนะครับก็กู้ไปซื้อเอกราชต้องกู้เงินไปซื้อเอกราชจากโปรตุเกสนะครับแล้วก็มีญี่ปุ่นครับแหมข้ามทวีปไปเลยนะฮะจากเอเชียไปยุโรปไปกู้เงินเพื่อทำสงครามกับรัสเซียครับ นะครับแล้วตระกูลเขาเนี่ยนะครับก็ทำธุรกิจต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับทั้งทำเหมืองทั้งทำถ่านหินนะครับไปธุรกิจที่ดินนะครับอสังหาริมทรัพย์เครื่องดื่มนะครับโอ้โหเป็นตระกูลที่ร่ำรวยและก็มีอิทธิพลของยุโรปในยุคนั้นมากๆนะครับ แต่เขามาโด่งดังแล้วก็ถูกยกว่าเป็น ตระกูลที่ มีอิทธิพลและก็เป็นผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังสงคราม นะครับ มาพูดถึง ลูกชายคนหนึ่งของอาร์มเชลนะครับไมเยอร์สอาร์มเชลนะครับก็คือชื่อนาธานคนนี้เนี่ยเป็นลูกชายคนที่สาม ของ เมเยอร์ นะฮะ ซึ่งคนนี้ถือว่าฉลาดแกมโกงสุดๆครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งครับ นะครับ เหตุการณ์ที่เรียกว่ายุทธการวอเตอร์ลูซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับของสงครามนโปเลียนที่ผมพูดถึงว่ารัฐบาลอังกฤษนั้นมากู้ไปรบกับฝรั่งเศสก็ในสงครามนี้นะครับที่หมู่บ้านวอเตอร์ลูของเบลเยียม ซึ่งการศึกนี้เป็นการศึกที่กองทัพฝรั่งเศสนั้น พ่ายแพ้ให้กับกองทัพอังกฤษครับ ทำไมถึงเรียกว่าแสบหรือว่าแกมโกงนะครับ นาธานเมเจอร์ Rothschild เนี่ยนะครับ Rothschild Rothschild นะครับ เขาเนี่ยนะครับ สามารถ ทำธุรกิจของตัวเองคือตลาดผ้าฝ้ายเนี่ยสามารถสร้าง ตัวเองได้แล้วนะครับ ในลอนดอน ก่อนที่จะเริ่มลงทุนในทำการพันธบัตรแล้วก็ก่อตั้งธนาคารที่ชื่อว่า Rothschild and Co นะครับ Rothschild นะครับ and Co นะครับก็เป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ที่เกิดขึ้นต่อยอดมาจาก House of Rothschild นะครับจงสงครามที่เกิดขึ้น ประเทศนะครับที่มีสงครามเนี่ย เขามักจะออกตราสารหนี้ของประเทศตัวเองไว้ นะครับเพื่อให้คนมาซื้อ พันธบัตรหรือตราสารหนี้เนี่ยเพื่อช่วยเหลือประเทศตัวเองในการที่ไปรบ และเมื่อรบชนะไอตราสารหนี้หรือพันธบัตรนี้นะครับก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นเพราะว่าพอรบชนะก็จะมีค่าปฏิกรรมสงครามได้กลับมาด้วย ซึ่งเจ้านาทาวเนี่ยนาทาว Rothschild เนี่ยนะครับ เขาเนี่ยนะครับออกทุนให้กับอังกฤษไปทำสงคราม แต่มีข้อแลกเปลี่ยนว่า เขาเนี่ยต้องได้รับข่าวการแพ้ หรือชนะจากสนามรบเนี่ยก่อนใครๆเลย นะครับอ่ ทีนี้ เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ เหตุการณ์ที่วอเตอร์ลูเนี่ย อังกฤษเนี่ย ชนะแน่ๆ เขาก็เลยส่งข่าวไปให้เจ้า Rothschild คนที่สามเนี่ยนะครับก็คือนาธานผมเรียกนาธานแล้วกันนะ นาธานก็แกมโกงว่าก็รู้แล้วนี่ว่าใครจะชนะงั้นก็ แกล้งเทขายพันธบัตรเนี่ย ที่ตัวเองถืออยู่เนี่ยออกมา ซึ่งก็ทำให้เศรษฐีที่ได้ซื้อพันธบัตรไปเนี่ยนะครับหรือว่าตราสารหนี้ไปเนี่ยคิดว่า เฮ้ยนาธานมันต้องรู้แน่ว่าอังกฤษเนี่ย รบแพ้ฝรั่งเศสแน่ๆก็เลยเทขาย งั้นเราต้องเทขายตามแล้วเพราะไม่งั้นเราขาดทุนแน่ๆ โดยที่ ไม่รู้เลยว่า ไอ้เจ้านาธานเนี่ยนะครับแอบซื้อตราสารหนี้ที่พวกเขาเทขายอยู่อย่างเงียบๆนะครับช้อนหุ้นไปเก็งกำไรไปและปัจจัยบวกก็เพิ่มขึ้นเพราะว่ากองทัพอังกฤษนั้นจะเป็นฝ่ายชนะในสงครามก็พูดง่ายๆว่า หลอกนักลงทุนนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เขาว่ากันว่านะครับเขาว่ากันว่า ทำให้ตระกูล Rothschild เนี่ยนะครับ มีทรัพย์สินมากขึ้นถึง สองพันห้าร้อย เท่า โดยเฉพาะตัวนาธานเองเนี่ยนะครับที่ได้ซื้อพันธบัตรเนี่ย สร้างกำไรให้กับตัวเองเนี่ย ได้กำไรมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เขาจ่ายให้อังกฤษไปรบซะอีก ร้ายไหมครับ ร้ายจริงๆ นะฮะซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เศรษฐีในอังกฤษหลายคนเนี่ยขาดทุนอย่างย่อยยับเลยแล้วก็เป็นการตั้งข้อสงสัยว่าไอ้เจ้าตระกูล Rothschild เนี่ยนะครับ ต้องเป็นตระกูลที่ชักใหญ่ให้เกิดสงครามแน่ๆเพราะหลายรัฐบาลนั้นมากู้มันไปทำสงคราม เออ นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องราวที่ มันมากสำหรับตระกูล Rothschild นี้นะครับก็อย่างที่บอกครับหลายคนก็บอกว่าตระกูลนี้เป็นตระกูลที่ชักใหญ่อยู่เบื้องหลังโดยที่ก็มี conspiracy theory นะครับทฤษฎีสมคบคิดที่บอก Rothschild Family เนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังสงครามและเบื้องหลังของโลกแน่ๆนะครับ โดยที่เขาว่ากันว่า Rothschild เนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยน จุดจบของสงครามได้นะครับ โดยใช้เม็ดเงินแล้วก็เป็นหนึ่งในแปดตระกูลที่อยู่เบื้องหลังบริษัทเอกชนที่ก่อตั้งธนาคารกลางของเฟดหรือว่าธนาคารของสหรัฐนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ Rothschild เนี่ยร่วมมือกับจอร์จโซรอสนะครับในการโจมตี ค่าเงินต่างๆโดยเฉพาะอย่างค่าเงินบาท เนี่ยนะครับเขาเชื่อว่า Rothschild ร่วมมือกับจอร์จโซรอสในการตีโจมตีค่าเงินบาทแล้วก็นำวิกฤตมาวิกฤตการต้มยำกุ้งมาสู่ประเทศไทย นะครับแล้วก็เชื่อกันว่าตระกูล Rothschild เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกองค์กรลับที่ชื่อว่าอิลูมินาติ นะครับแล้วก็เชื่อกันว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังบิตคอยน์นะครับ โดยที่เชื่อว่าซาโตชินากาโมโตะนะครับผู้ก่อตั้งบิตคอยน์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนของตระกูล Rothschild อันนี้บ้าไปแล้วนะ <laughs> ก็ บ้าไปกันใหญ่นะครับเชื่อกันว่า ตระกูลนี้เนี่ยเป็นตระกูลที่สามารถกุมหลายๆเรื่องไว้นะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองแบบให้ให้คำจำกัดความของตระกูลนี้เนี่ยหลายคนคงเกลียดตระกูลนี้เพราะความเป็น เชื้อชาติยิวของเขาเพราะว่ามีกลุ่ม anti-Semitism นะครับที่เป็น anti ตระกูลเชื้อชาติยิวแล้วก็ต้องการกำจัดเชื้อชาติยิวออกไป ให้ได้มากที่สุดก็เลย เกิดทฤษฎีสมคบคิดที่บอกว่าตระกูล Rothschild นั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างงู้นนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตระกูล Rothschild นั้นก็ยังทำตัว low profile อยู่อย่างมากนะครับก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเขา มีอะไรเป็นแบบไหนจินตนาการก็เกิดจินตนาการต่างๆนานาไปนะครับแต่อย่างที่บอกครับเขาเนี่ยนะครับเป็น ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ในธนาคาร กลางของหลายๆประเทศนะครับ จากที่ที่ผมบอกว่าเป็นผู้ที่ร่วมก่อตั้งธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดเนี่ยเกิดขึ้นกับแปดตระกูลที่ก่อตั้งอันนี้ขึ้นมา Rothschild นั้นเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็จะมีนะครับแล้วก็จะมีธนาคารกลางของอังกฤษ ซึ่ง Rothschild นั้นเข้าไปถือหุ้นอยู่ นะครับ ก็ต้องบอกว่า เขาเนี่ย Rothschild เนี่ยร่ำรวยมากๆจากครั้งหนึ่งที่เขาเคยถือหุ้นธนาคารกลางอังกฤษแล้วตอนนั้นอังกฤษยังเป็นเจ้าโลกอยู่นะครับเป็นเจ้าอาณานิคมโลกอยู่เมื่ออังกฤษได้ทำสงครามประกาศอิสรภาพ แล้วแพ้ต่ออเมริกานะครับชาวอาณานิคมได้รับการ ได้อิสระนะครับจากการที่ รบกับอังกฤษนะครับแล้วตั้งเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยตรง Rothschild ก็ได้ประโยชน์ในการสร้างธนาคารกลางสหรัฐขึ้นแล้วก็มีสิทธิ์ในการควบคุมและจัดการสกุลเงินต่างๆได้อันนี้คือ พูดง่ายๆว่าทางฝั่งยุโรป ธนาคารกลางในห้าภูมิภาค เขาสามารถควบคุมได้โอเคเยอรมันมีช่วงหนึ่งที่เขาต้องต้อง ต้องทำตัวที่เล็กที่สุดออกมานะครับแต่ว่าในธนาคารสาขาอื่นโดยเฉพาะสาขาลอนดอนเนี่ยเขาถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของเขาเลยนะครับ แล้วจริงๆแล้วบอกว่า Rothschild เนี่ยนะครับอาจจะเป็นผู้ลงทุนในธนาคารกลางเนี่ยใน หลายๆประเทศเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเขายังเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ที่ใหญ่ๆอีกหลายๆอย่างอย่างเช่นนะครับบริษัท ยาสูบนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอย่างฟิลิปมอริสเนี่ยอันนี้ก็เป็นของ Rothschild นะครับ De Beers นะครับบริษัทที่ ค้าเพชรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับถือครองเพชรกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั่วโลกนะครับ Chateau Lafite Rothschild นะครับเป็นบริษัทที่ผลิตไวน์อันดับหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสนะครับหรือว่าจะเป็น Royal Dutch Shell นะครับน้ำมันเชลเนี่ยนะครับเป็นน้ำมันที่ใหญ่อันดับสองของโลกก็เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจของพวกเขาด้วยนะครับและที่สำคัญคือเขาไม่เคยเปิดเผยสถานะทางการเงินเลย แต่ว่ากันว่าเขาเป็น มหาอำนาจ ในธนาคารทั้งเฟดทั้ง บี โอ อี หรือว่า อี ซี บี เนี่ยเป็นหมดเลยในยุโรปนะฮะในอังกฤษแล้วก็ในสหรัฐอเมริกานะครับพูดง่ายๆว่า เป็นตัวจริงเรื่องเงินเงินทองทองว่างั้นเถอะนะครับปัจจุบันนะครับตระกูล Rothschild นั้นไม่ได้รวมศูนย์กันอยู่ในเฉพาะยุโรปเหมือนในสมัยก่อนแล้วนะครับทายาทของเขาเนี่ยบางคนก็ออกไปตามทางของตัวเองบางคนก็แยกตัวไปในประเทศไปไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับตระกูลเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่า ตระกูล Rothschild ที่เป็นตระกูลหลักเนี่ยจะมีอยู่สอง สองสายนะครับที่อยู่ในสองประเทศก็คือตระกูล Rothschild ในอังกฤษ แล้วก็ตระกูล Rothschild ในฝรั่งเศสนะครับ มันจะมีหลายๆคนนะครับที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นฮันนาแมรี่ Rothschild คนนี้จะเป็นนักเขียนนักธุรกิจเป็นคนสร้างภาพยนตร์สารคดีนะครับ นาธาเนียลฟิลิป Rothschild อันนี้เป็นคน ก่อตั้งกองทุนนะครับ Atticus Capital นะครับซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินภายในการดูแลอยู่ประมาณ สองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะครับอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเจมส์ Rothschild ที่แต่งงานกับนิกกี้ฮิลตันน้องสาวของแพรรี่ฮิลตันนะครับก็คนนี้ก็เป็นคนที่น่าสนใจเช่นเดียวกันแล้วก็อย่างที่บอกครับโอ้โหเขาลงทุนมหาศาลเลยตอนสองตระกูลหลักนี่ลงทุนนอกเหนือไปจากอ่าสามบริษัทสี่บริษัทที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ยังลงทุนไปในทุกๆบริษัทระดับโลกอย่าง Tesla Toyota Motor Meta Apple Amazon PepsiCo อันนี้เขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นเจ้าของนะแต่ว่าเขาลงทุนไปหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือเขาเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของสื่อวิเคราะห์เศรษฐกิจระดับโลกอย่าง The Economist อีกด้วยนะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เขามีอะไรที่ทำให้ผลักดันให้เกิดตัวตนของเขาผมว่าสรุปสั้นๆนะคือว่าเป็นตระกูลที่มี mission สูง นะเพราะว่าเกิดขึ้นจากครอบครัวเล็กๆที่ถูกดูถูกในเยอรมนีฉะนั้นก็จะมีความทะเยอทะยานค่อนข้างสูงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ย บินสูงใฝ่สูงแล้วที่สำคัญคือโอกาส ที่เขาได้รับเนี่ยเขาสามารถโฟกัสกับโอกาสตรงนั้นได้นะครับก็สามารถที่จะไปต่อได้แล้วเขารู้ว่าเขามีความเก่งกาจในด้านของการเป็น trader นะครับแล้วก็เป็น investor ที่ดีฉะนั้นเขาก็ลงทุนกับเรื่องพวกนี้และแน่นอนการเป็น banker ของชาวยิวเขาก็ไม่ทิ้งรากเหง้าของเขาเขาก็ทำได้ดี และที่สำคัญนะครับเขาสามารถสร้างแบรนด์ธนาคารแบรนด์การเงินของเขาเนี่ยได้อย่างน่าเชื่อถือทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสในหลายๆมิตินะครับโดยเฉพาะการ ที่ให้รัฐบาลต่างๆมากู้เงินเนี่ย เขาสามารถทำให้รัฐบาลนั้น มากู้และใช้ได้นี่ไม่ธรรมดานะครับฉะนั้น อันนี้คือสิ่งที่สำคัญและแน่นอนครับความเป็นตัวตนของ Rothschild ความเป็น traditional ของตระกูลนี้ มันส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีอยู่แค่สองสายแต่ว่าการทำตัว low profile การไม่เปิดเผยสินทรัพย์นะครับทำให้ตระกูลนี้ยังเป็นยังคงเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นตระกูลที่สามารถยืนหยัดอยู่ในโลกปัจจุบัน โดยที่เป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดแต่ไม่จำเป็นต้องออกหน้าออกตาให้ใครนั้นได้มาอิจฉาหรือสนใจเลยแม้แต่นิดเดียว นี่คือตระกูล Rothschild ครับ เอาละครับวันนี้ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมนะครับเจตนครนะครับ แหม ก็คงจะต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ก็อยากให้ทุกท่านร่ำรวยเหมือน Rothschild แต่ทำยังไงได้ ก็ต้องรอแต่โอกาสและก็โฟกัสกับสิ่งที่ทำเหมือนเขานะครับวันนี้ขออนุญาต กล่าวคำว่าสวัสดีและพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยเจตนนคร